ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับบนเบราว์เซอร์บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหม กดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด AFK000 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกัน เจอกันครับ และก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Topup นะครับร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 2 ปี ทุนจดทะเบียนบริษัทกว่า 1 ล้านบาทนะครับแล้วก็รับเติมอีกหลากหลายเกมมากมายนะสามารถเข้ามาที่ใต้ด้านล่างคลิปได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของร้านเข้าไว้นั่นเองนะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามมาเกี่ยวกับตัวของถังซาน New World เนาะหรือว่าถังซาน MMO นั่นเองนะครับว่าเฮ้ยผมเติมร้านไหนนะครับได้ราคา rate ถูกประมาณไหนผมเติมกับร้าน Game Station Topup นะครับในราคา 100 ดอลลาร์เนี่ยจากถ้าเราซื้อเองเนี่ยราคา 3,700 ใช่ไหมเหลือราคา 2,900 ถูกไปกว่า 800 บาท และการเติมเกมเนี่ยใช้แค่ UID แค่นั้นในการเติมเกมนะครับซึ่ง UID เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอา ID ให้ทางร้านเติมเกมนะเราใช้แค่ 3 อย่างนี้ในการแค่เติมเกมนะครับโดยที่เราอยู่ในเกมก็จะสามารถเติมเงินให้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องออกจากเกม และไม่ต้องเอา ID เกมไปให้เขาเผื่อใครมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับอย่าลืม Game Station Topup นะครับเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจะไป AraFamily กันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยนะครับเป็นเกมที่มีชื่อว่า Force of Guardian นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขามีการเปลี่ยนชื่อเป็น FOG 3v3 Beta นะครับตัวเกมเนี้ยต้องบอกก่อนว่ามันเคยเปิดเมื่อประมาณ 4-5 ปีก่อนหน้านี้ แต่เหมือนตัวเกมในภาคนี้แล้วกันเนาะเขาจะมีการปรับเปลี่ยนให้มันแบบ ไม่แน่ใจว่าปรับปรุงให้มันดีขึ้นหรือว่าร่วมสมัยขึ้นหรือเปล่า หลักๆมันเป็นเกม MOBA 3 vs 3 นะครับ แนวแบบเน้นจบเร็วอะไรประมาณนั้นน่ะ ซึ่งผมก็ยังไม่เคยลองเล่นเหมือนกันนะ พอดีเห็นมันแบบเพิ่งโปรโมทเมื่อวานมั้งนะครับ ก็เลยแบบเอ้ย สนใจลองแบบดาวน์โหลดมาเล่นดูแล้วกัน เพราะฉะนั้นก็เริ่มไปพร้อมๆกันนะครับ แต่ว่าเผอิญว่าผมไปเจอตัวอย่างเหมือนกันนะ เดี๋ยวลองดูตัวอย่างว่ามันเป็นแบบทรงๆไหนนะ เผื่อเพื่อนๆชอบนะครับ มีหลายๆแนวก็ดีเหมือนกัน มันคล้ายๆกับเกมอะไรของค่ายอันนั้นน่ะ ที่แบบเป็น 3 vs 3 อ่ะ เออ แต่ว่าระบบอะผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีการแบบ pay to win เติมเงินเพื่อทำให้เราเก่งมากขึ้นอะไรเยอะแยะประมาณนี้หรือเปล่านะ แต่ดูแลดูทรงแล้วมีสะสมเศษตัวละครเนี่ยน่าจะมีแหละดูแล มีดันเจียนให้ลงนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาเล่นลองดูนะว่าตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นประมาณไหน เพราะว่าตอนแรกเนี่ย มันไม่ใช้ชื่อนี้ไง อัปเดตนะครับ โอเค แป๊บเดียว โอเค แต่เพื่อเริ่มครับปุ๊บ มีให้ล็อกอิน Google Facebook นะครับ Apple เนาะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นค่ายของเขา เป็น ID ค่ายของเขา แล้วก็มีเกรดนะ ผมล็อกอินแบบเกรดก่อนแล้วกัน เนาะ เงื่อนไข โอเค ก็ติ๊กติ๊กไปครับ แล้วก็ชื่อนะครับ มา เริ่มต้นเขาให้เข้าไปตัวนี้เนาะนะครับ ชึบ โหมด V3 เหมือนแต่ละด่านมันจะมี Object ให้เราวิ่งเข้าไปเก็บ เพื่อได้ buff ใช่ไหม อ้าว เฮ้ย อ๋อ แป๊บนึงนะ sorry sorry ผมลืมตั้งปุ่มนะครับ ไป เพื่อน มาดิ มา เก็บของครับ อ๋อ มันเป็น buff ให้กดใช้ โอเค มาดิเพื่อน มาดิ สับเข้าไป skill ครับ โบะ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  อู้ ไอตัวนั้นเปลี่ยนเป็นเคียวครับ ตัวแม่งอย่างน่ากลัวเลย มาดิ นี่ มึงเจอหน่อย เจอหน่อยหนู เจอหน่อยหนู นี่ ปุ๊บเข้าไป skill ulti ล่วงครับ อุ้ย เก็บของก่อน มา มาดิ มาดิ ตันไปดิ ฟัน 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 คือเป็นแนว PVP เลยอะนะครับ PVP เลยแหละ ปัง คือเน้นเก็บของแล้วก็มาตีกันต่อ เอามัน เอาง่ายๆ หลักเราต้องวิ่งเก็บของนะ มาพร้อมสู้ skill ฟ้าผ่าครับ stun ไปดิเฮ้ยมาดิตี ulti ตอบบนะครึ่งหลอดไปโอ้ยเขามี skill heal ครับ แต่เรามีดาบมาดิ ulti ไปโบะไปดิ ไอ้น้ำหนามนี่มันคือสะท้อนป่ะผมกำลังคิดอยู่ เรียบร้อย ฟันครับเกมหนึ่งก็ประมาณ3นาทีป่ะประมาณ 3-4 นาทีนะครับไม่ได้นานนี่ผมฮิวแล้วผมฮิวแล้วมาดิ1ต่อ3ก็ไหวป่ะเพื่อน1ต่อ3ก็ไหวป่ะกดฮิวไปดิสู้ไปดิ สู้ไปดิมาดิเลือดเด้งอ่ะ แต่ถอยก่อนถอยก่อนไอ้หนุ่ม เนี่ยมันมีแต้มบอกด้วยนะครับปัจจุบันเราฆ่าไป8ตัวใช่ไหม เมื่อเทียบกันก็คือ8ต่อ1ใช่ไหมต่ำครึ่งหลอดครับ โอ้เขาสโลว่ะ โอ้อันนี้บ่อบ้านเขา เอ้ยเพื่อนก็แย่งจังเลยอ่ะ ขอเกาะขอเกาะเกาะท้อนมาดิมาดิตีดิตีดิ ฟันไปดิ ulti อุ้ย1ต่อ3มาเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ไหวเนี่ยไม่ไหวเนี่ยเดี๋ยวเดินก่อนเดินก่อนเดินก่อน มาดิมาดิมาดิ ulti ไปดิบับเข้าไปอุ้ยเกือบตายเกือบตายเรียบร้อยหนึ่งล่วงไปหนึ่งครับล่วงไปหนึ่ง โอเค เมื่อกี้เราน่าจะ ชนะไปเนาะก็คือเล่นค่าครบ10ตัวและฮีโร่โอเคเรียบร้อยอันนี้เรารับรางวัล เมื่อกี้น่าจะเจอคอมมันแหละนะครับเจอคอมไปแล้วก็สังเกตมีให้รวบรวมเศษแสดงว่าเกมนี้น่าจะปั้นตัวละครที่แบบ ใครทำดาวได้เยอะค่าพลังพื้นฐานก็อาจจะเยอะอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นตัวเกมมันก็อาจจะมีการ pay to win ในระดับหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นเผื่อใครอยากดาวน์โหลดก็ลองมาดาวน์โหลดดูแล้วกันนะครับแต่ผมคิดว่าเกมมันแบบ อาจจะพัฒนาไปต่อได้อีกนิดนึงนั่นแหละแต่ว่าสำหรับใครที่แบบอยากเล่นแบบ casual 3 นาที5 4 นาทีจบอะไรเงี้ยก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้แต่ผมคิดว่า คือมันต้องอัพดาวทำตัวเพราะฉะนั้นถ้าเราไปเจอสุลต่านเนี่ยอาจจะมืดบอด8ด้านเลยเขาเดินมาตีเราที2ทีน่าจะล่วงได้พอสมควรเพราะฉะนั้นก็เล่นแบบลองเล่นไปชิวๆดูแล้วกันแล้วแต่ว่าโค้ดเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามีแจกหรือเปล่านะเผื่อใครลองเล่นแล้วเฮ้ยมีโค้ดเอามาแจกเพื่อนๆได้ที่ใต้ด้านล่างคลิปแล้วกันเนาะก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์เจอกันครับสวัสดีครับ